เกียรติภูมิเชิดชู เป็นเกียรติที่ครู มั่นใจ อบรมดูแลเพื่อสร้างคน เพื่อชีวิตสดใส เพื่อไทย ไทยนี้แดนทอง ก้าวทันความเปลี่ยนแปลง เป็นแหล่งความรู้วิจัย ปลูกฝังให้ยังเอื้อเฟื้อกัน แบ่งและปันเรื่อยไป ให้ไทย ยังอยู่ร่มเย็น เกิดเป็นครูเป็นครูด้วยหัวใจ ที่มารวมแรงกัน อุดมการณ์มันไว้ไม่หวั่นพร้อมใจกันก้าวไป เพื่อภูมิปัญญาที่แท้จริง เพื่อชุมชนของไทย เกิดเป็นครูที่แสนยิ่งใหญ่ เกิดเป็นครู Thairath Wittaya ปณิธานยั่งยืน แม้ผ่านวันคืนเท่าไร เกิดเป็นความจริงที่งดงาม เกิดมาเป็นความหมาย สร้างไทย สร้างแหล่งศรัทธา เกิดเป็นครูเป็นครูด้วยหัวใจ ที่มารวมแรงกัน อุดมการณ์มันไว้ไม่หวั่นพร้อมใจกันก้าวไป เพื่อภูมิปัญญาที่แท้จริง เพื่อชุมชนของไทย เกิดเป็นครูที่แสนยิ่งใหญ่ เกิดเป็นครู Thairath Wittaya เกิดเป็นครูเป็นครูด้วยหัวใจ ที่มารวมแรงกัน อุดมการณ์มันไว้ไม่หวั่นพร้อมใจกันก้าวไป เพื่อภูมิปัญญาที่แท้จริงเพื่อชุมชนของไทย เกิดเป็นครูที่แสนยิ่งใหญ่เกิดเป็นครู Thairath Wittaya
จากพื้นดิน ที่ไม่เคย ได้เหลือบมองฟ้า จากสายตา ที่ไม่เคย
คุณครูคำพันธ์ ละดาดก เกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2517 จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านบาฮี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2523 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2529 จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2538 จบการศึกษาระดับศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2523 ที่โรงเรียนสุขสมบูรณ์ ตำบลคำครั่ง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันรับราชการครู ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียน Thairath Wittaya 87 นิคมสร้างตนเอง 1 อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ครอบครัวของคุณครูคำพันธ์ ละดาดก คุณครูคำพันธ์ ละดาดก สมรสกับร้อยตำรวจเอกจิตติ ละดาดก อดีตข้าราชการตำรวจ มีบุตร2คนคือ 1. นายชินกฤษ ละดาดก ประกอบอาชีพนักวิชาการอิสระ และ 2. นางสาววิภาดา ละดาดก ประกอบอาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร รางวัลที่ได้รับ รางวัลครูอนามัยดีเด่น ปีพุทธศักราช 2537 รางวัลครูดีในดวงใจ ปีพุทธศักราช 2540 และรางวัลแม่ดีเด่น ปีพุทธศักราช 2559 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตริตาภรณ์มงกุฎไทย ตริตาภรณ์ช้างเผือก ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย และทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ความสัมพันธ์กับชุมชน เป็นวิทยากรฝึกอบรมลูกเสือยุวกาชาด ปีพุทธศักราช 2551 เป็นผู้ที่ช่วยเหลือชุมชนในยามยากลำบาก ทำนุบำรุงวัด และการบริจาคต่างๆ และเป็นพิธีกรในงานพิธีระดับอำเภอ
วัชรพล ผู้มีเมตตา
ตลอดระยะเวลาของการรับราชการเป็นเวลา 41 ปี ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานอย่างซื่อสัตย์และรักเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคน ได้ครองตนอยู่ในศีลธรรมอันดี อุทิศตน อุทิศเวลาให้กับทางราชการไม่ขาดตกบกพร่อง และก่อนอำลาชีวิตราชการ ดิฉันอยากให้คุณครูและนักเรียนทุกๆคนได้ปฏิบัติตนให้ดีมีศีลธรรม และรักชาติศาสนา องค์พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดของพวกเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความกตัญญู ซึ่งความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี อยากให้พวกเราทุกคน ได้ ปฏิบัติต่อผู้มีพระคุณของพวกเรา โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ อย่าให้ขาดตกบกพร่อง และสุดท้ายนี้ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พวกเรานับถือเป็นสรณะ จงได้ปกปักรักษาให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ ทุกๆคนเทอญ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูคำพันธ์ ละดาดก หรือคุณครูพี่ต๋อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ปาเจ ราจาริยา หนติ คุณุตตรานุสาสกา